สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ในเกม Gift ใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับผม ไปกันต่อเลยนะครับผมเมื่อ part ที่แล้วเรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไหนดูแผนที่สิ เราใกล้จะถึงแล้วนะครับผมอีกนิดเดียวนะ อีกแค่อึดใจเดียวก็จะถึง Little Girl แล้วนะครับ ไปโอ้โหบันไดยาวเหลือเกิน บันไดยาวมากเลยนะ เราใกล้จะถึงตรงนี้แล้วปะ ตรงแบบว่าตรงเรือแล้ว ตรงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คือทางออกจากเรือ ต้องไปฝั่งนี้ใช่ไหม ไปเลย ปุ๊บ เอ้ยโอ้ ไปไม่ได้นะ ไม่ถึงไปไม่ได้อ่ะ โอ้โห โอเคไปไม่ได้ก็คือไปไม่ได้ แล้วตรงนี้ดันได้นะแต่ว่า ดันไปไหนก่อน ดันได้แค่นี้ ว่าแต่ดันไปไหนอ่ะไม่รู้เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อน มันคงไม่ให้เราไปง่ายๆหรอกเนาะอุ้ย กดผิดอีก ฝั่งนี้ไม่มีอะไรโอเค แล้วก็ขึ้นไปไม่ได้ด้วย ใช่ไหม หรือว่าขึ้นได้ อุ๊ยชุบอ้าวขึ้นได้โอเค ขึ้นแต่ว่าก็ไปไม่ได้อยู่ดีมันติด แล้วเราแบบว่าเดินอ้อมไม่ได้เลยนี่เดินอ้อมนิดนึงอ่ะก็ได้แล้วอ่ะ <laughs> คือไม่ให้เราอ้อมเฉย แล้วไอ้กล่องนี้ ทำเพื่ออะไร หรือว่าเราเอากล่องไปชิดใช่ป่ะ ชิดเลยชิดแบบชิดเลยอ่ะ เพื่อที่จะให้เรากระโดดสูงๆอะไรอย่างงี้ อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไง แล้วไงต่อ แล้วเราก็ดันกลับมา ได้ไหม เฮ้ยอ๋อ นี่ ต้องกระโดดแบบสองต่ออ่ะ โดดสองต่อ นี่แหละโอ้ยกว่าจะได้ ตรงนี้ไปไม่ได้ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนเดิมดัน ให้ตรง ให้ตรงหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ แต่ว่าดันไปเรื่อยๆก่อน ดันให้มันพอเป็นทางขึ้นใช่ไหม อืด อ้าวได้แค่นี้ โอเคสุดแค่นี้ แล้วเราก็กลับไปทางเดิมโอ้ยโอ้โห โดดสูงเหมือนกันนะเนี่ย คราวนี้ก็ปีนขึ้นมาได้แล้ว เฉียดไป กดเลย ดูซิว่าเป็นอะไรเฮ้ย เดี๋ยว กดแล้วทำไมเป็นงี้อ่ะ เออ เดี๋ยว กดแล้วทำไมมันเอียงเงี้ย นี่เราไปไม่ได้แล้วเพราะมันเอียง โอเคต้องลงอย่างเดียว ตรงนี้ไปไหน วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนอยากรู้ไงว่าไปไหนโอเคไปตรงทางนี้ ไม่เกี่ยวกัน ว่าแต่เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราเอียงแบบนี้แล้วไอ้ทางข้างล่างงั้นน่ะ ทางข้างล่างตรงนี้ มันจะเอียงตามปะ ไม่เอียงตามนะก็ตรงดิ่งเหมือนเดิม ต่อให้เอียงตามก็เถอะมันก็เป็นทางตันแล้วถูกไหม ก็ไปไม่ได้แล้ว ก็คือมีทางเดียวก็คือไปทางนู้น ไปทางที่เราไปเมื่อกี้แหละที่มันเป็นทางลงยาวๆอ่ะ แต่ว่าทางนั้นมันเป็นทางกลับนี่ ใช่ไหมมันเป็นทางกลับนี่ เดี๋ยวลองไปดูก่อนเผื่อมันมีเส้นทางใหม่มา นี่ไง อย่างเช่นเส้นทางตรงนี้ไง โอเคบันทึกแล้ว ว้าว เย้ย เหวี่ยงไปเหวี่ยงไป เหวี่ยงไป เหวี่ยงไป จึบ จึบ จึบเหวี่ยงให้แรงกว่านี้หน่อย แล้วก็ปีนขึ้น กระโดด โอเค โย้ย โซ่มันจะไม่ตีหน้ากัน ยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อน ประตูน่าจะเข้าไม่ได้ประตูข้างล่าง เซฟละ จัดไป วิ่งไปเลยโอ้ย เรือนี้แบบว่า เอียงไปซ้ายบ้างขวาบ้าง หัวจะปวดมานะ เฮ้ยข้างล่าง แล้วเหมือนจะจุดประทัดได้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องอันนี้แน่เลย เดี๋ยวมันต้องวิ่งกลับมาตรงนั้นเลย นั่นไงนั่นไงใช่จริงด้วย โอเค โอ้โหวิ่งกลับมาจริงด้วย โอ้โหอันนี้ยากเลยอ่ะ อันนี้ยากเลย แล้วเดี๋ยวนะแล้วผมจะโดด2ต่อ3ต่อไงวะเนี่ย โอ้ยได้ไงวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าได้แล้วกัน ได้เฉย หลบตรงนี้ก่อน โอเค เฮ้ยเล่นเอาซะเหนื่อยคิดว่าไม่ได้แล้ว เม้มปากเลยเมื่อกี้คือเม้มปากเลย ไป ตรงนี้ไม่ได้ ประตูนี้เปิดได้ไหม พังได้ไหมไม่ได้ด้วยเก้าอี้นี้เลื่อนไปไหน ไม่รู้แต่เลื่อนไปก่อน ต้องมีอะไรสักอย่างแหละกับเก้าอี้ตัวนี้อ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ดังก๊อกเลย เก้าอี้นี้เลื่อนได้ เนี่ยดังก๊อกเลย เอาไม่ได้แล้วเลื่อนไม่ได้แล้วมันล็อก แล้วยังไง อ๋อมันต้องทำให้เหมือนกันแสดงว่าแจกัน แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ ไฟใช่ โอเค เฮ้ย puzzle นี้ชอบอ่ะ อยากให้มี puzzle แบบนี้อีก <laughs> ชอบ อย่างน้อยก็ง่ายกว่านั้นน่ะง่ายกว่าไอ้กระโดด2ต่อ3ต่อน่ะ เฮ้ยตกใจ ยืยล่วงมา โอ้โห สีนี้อีกแล้ว แล้วคือไม่ชอบเลยอันนี้ มันต้องไปเจอกับสัตว์ประหลาดอีกใช่ไหม หรือเปล่า ไอตัวที่เราไอไล่ตามเราตอนนั้นน่ะ เฮ้ย เอ้าโอ้โดนควันพิษไม่ได้โอ้ย นี่ต้องไปทางนี้ไปทางนี้ ไปเลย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  โอเค โอเค โอ้ นี้ก็ลงได้แล้วใช่ไหม เอ้ยลงไม่ได้ เย้ย แล้วก็รออีกใช่ไหมรออีกรออีก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อโอเคเข้าใจละนี่เราต้องไปทางนี้ ทางนี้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  อ้าวเราต้องไปทางนี้ก่อนเหรอ โอเคไปทางนี้ก่อนก็ได้ ทางนี้ก่อนนะ ให้เรือมันอันนี้ไปก่อน แล้วเราก็มาทางนี้ ทางนี้ โอเคค่อยๆกระโดดไป ค่อยๆกระโดดไป ค่อยๆกระโดดไป ค่อยไป ค่อยกระโดดไป นั่นแหละ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แจ๋ว โอเค save แหละ <laughs> โอ้ยโอ้ย แล้วมันลอยได้ไงวะเนี่ย ค่อยๆไปนะ ลงก่อน ปีนเหมือนข้างบนนั้นมันจะมีอันนั้นด้วยนะ มันขึ้นไปเอายังไงวะไม่รู้ save แล้ว ถ้า save อันนี้แสดงว่าอุ่นใจอุ้ย <laughs> อยู่ดีๆลอยกลางอากาศเฉยยังไม่ได้กระโดดเลย โอเค เฮ้ย กลับมาก่อนกลับมาก่อน โอเค วู้ รอมันอันนี้ก่อนรอมันกลับมาคงที่คงที่ แล้วก็ลงนี้นะ ตรงนี้ไปได้ไหม เหมือนจะไปได้ เหมือนจะไปได้เพื่อนๆ ไปไหนอะอ๋อไปเอาอนู โอเค เอานะ1 2 3โอ้โหไม่ได้อะ มันอยู่ไกลเกิน ถ้าตรงนี้สูงหน่อยนะ โอเคปีนได้ปีนได้อยู่ดีเอ้าบ้าบอเหลือเกิน ลงตรงนี้ก็ได้วะ ตรงนี้ไปไหนเอาตกไม่เป็นไรถือว่าหยิบมาแล้วเมื่อกี้ งั้นเราไปตรงนี้ต่อ โอเคตรงนี้น่าจะเป็นทางที่ถูกต้องแหละ แต่ว่าแค่รอให้มัน อันนี้ หมุนซ้ายหมุนขวาให้ดี เอานะ โอเคอย่ากระโดดใช่ล่ะกระโดดนี่คือตุยเลย save แล้ว โอ้ save อันนี้ค่อยอุ่นใจหน่อย ไป วิ่งไปเลยเดี๋ยวดูสิปลายทางมีอะไรรอเราอยู่ เย้ยมีอะไรไม่รู้ รอมันหมุนแล้วก่อนแล้วกัน โอ้หมุนไปไหนอะ หมุนไปไหนตีลังกาเลย ตีลังกาไปไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค save ละ เอาตรงนี้เป็นทางไปต่อโอเค นี่ไง save ละ เอ้ย เอ้าตรงนั้นไปได้ ตรงนั้นไปได้ ไปได้ก็จัดไปได้ก็จัดสิครับผม นี่ไง โอเค ไป หวังว่าตรงนี้จะเป็นทางไปต่อนะอ้าวจริงด้วย ฟับมาอยู่ไหนละ มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมอยู่ชั้น2นะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปชั้น3ก่อน แล้วก็จะได้ไป ฝั่งนู้น โอเคเฮ้ยมีตกด้วยเหรอ โห เดี๋ยวเฮ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อือหือ ไอ้ ไอ้ ผมว่า puzzle ก็คือ แดง ฟ้า เหลืองปะ ใช่ปะหรือว่า เหลือง ฟ้า แดง หรือว่าแดงเอาแดงก่อน แดง ฟ้า เหลืองไม่ได้อะผมคิดอะไรอยู่เนี่ย นี่ เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ นี่เฮ้ยนี่ไงมีดาวออกมาแล้ว โอเคสุ่ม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  เอาจัดไป ไม่ได้ นี่ นี่ โอ้โห มาเลย เรื่องสุ่มขอให้บอก เหลือง ไม่ได้ นี่ ส้ม งั้นก็แดง ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ นี่เอ้ย นี่ นี่ แล้วคีย์ที่ต่ำกว่านี้อ่ะ ไม่ได้ไอ้คีย์ที่ต่ำกว่านี้คือคีย์ใหม่ถูกไหม นี่ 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 แล้วก็เบิ้ลสองที คีย์ที่ต่ำกว่านี้ โหเดี๋ยวนะ ยากเลย เราก็รู้แล้วแหละว่ามันต้องทำแบบนี้ไงแต่ว่าเราต้องหาสีให้เจอว่ามันคือสีไหนแค่นั้นแหละอาจจะเสียเวลาหน่อยนะเพื่อนๆผมต้องไล่ทีละสีนะว่ามันคือสีไหนกันแน่ อาจจะ skip ให้ทุกคนดูนะว่าว่ามันคือสีไหนอะไรอย่างงี้เฮ้ย สีเขียว สีเหลือง เอ้ยสีส้ม <laughs> โอเค วัดดวงล้วนๆเลยนะเนี่ย อ้าว ได้มาแล้วเครื่องดนตรีพร้อมประตูเปิด แจ๋ว แจ่มแมวมากเลย เฮ้อ ไป โหต้องบินอีกแล้วเนี่ย บิน บิน ว้ายบินไม่ได้ โดดไปแล้วก็โดดบิน บิน เอาเฮ้ยดีไม่ตาย เดี๋ยวเราไปอยู่อะไรตรงมุมตรงนี้แล้ว What ลม มาจากไหน มาจากไหนจ้า ไม่รู้เหมือนกันว่าลมมาจากไหน แต่ว่าเราต้องโดดไปแล้ว โอเค โอ้โหโอ้โหนี่ยังยาก นั่นแหละโอ้โห แบบแค่กระโดดนี้ก็ยากแล้วนะโอ้ คือลำพังแค่กระโดดก็ยากแล้วโอ้โห มาแบบว่า puzzle โคตรยากเลย puzzle นี้ อย่าได้เผลอตกลงไปเชียวละ ปีนกันทีนี้โอ้โหเป็นชั่วโมง อุ้ยลอยไปไหนพี่ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ลอยไปไหน จะหยิบก่อนแล้วกัน อยู่ดีๆกลายเป็นกล่องเวทมนต์เฉย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหผมรับไม่ชอบเลยไอ้กระโดดสองทีเนี่ย เดี๋ยวนะมันกระโดดตรงนี้เมื่อกี้อ่ะแล้วมันก็สามารถวิ่งกระดึบกระดึบได้อีกนี่หว่า เนี่ย ทำอะไรมันยุ่งยากเรา เลย อุ้ย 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 โอ้โห เกือบไปแล้ว โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร ลง หวังว่าจะเป็นทางไปต่อ โอ้โห ทางสีม่วงอีกแล้ว ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้คือทางอะไร อ้าว ไม่ได้อยู่ในนี้ด้วย โอเค เป็นอันเหลือง มันอาจจะเป็นทางอะไรก็ได้สักทางหนึ่ง ทางที่มันไม่ค่อยดี อุ้ย คัตซีน ว้าวเฮ้ย เจ้าประจำ โอ้โห พี่ อ๋อ โอเค ต้องหลบ มา เราคิดว่าแบบพี่จะไล่ตามเราอะไรอย่างงี้ หรือว่าเบื้องหลังก็คือไอ้เจ้าหมอยาคนนั้น แน่เลย ต้องใช้แน่ๆเลย นี่ เอ้า โดนอันนั้นก็ไม่ได้เหรอ อุตส่าห์หลบแล้ว ก็ยังโดนอันนั้นอีกนะ ไอ้ตัวควันมันอะนี่เราต้องมาหลบตรงนี้ เอ้า ตรงนี้ก็ไม่ได้ อ๋อ มันเป็นควันแบบนู้นเลย คือมันลงพื้นมาเลยเว้ย โอเค เพราะว่าทำไมหลอดยาตอนแรกเราก็หลบได้แล้วนี่หว่า นี่เป็นควันลงพื้นมาแบบนี้ โอ้เราต้องดูแบบดูควันด้วยอ่ะ คือหลบหลอดยาก็ยากแล้วนะ มาดูควันอีก คือยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย คือตามันชอบไปแบบว่าโฟกัสอย่างหนึ่งไง มา เดี๋ยวเราเชื่อว่าเราต้องทำได้ เพราะเรามีความพยายาม มาเลย มาเลยพี่ อะไร มาเลย นี่ไง ไงเราหลบได้ มาเลย มาเลย เอ้า แล้วกระโดดทีแบบว่ามีเม้มปากอะ <laughs> ต้องเม้มปากรอกันเลยทีเดียวเชียว โอเค โอ้ รอดแล้วใช่ไหม รอดแล้วเถอะ save ไปเรา อย่าบอกว่าต้องวิ่ง วิ่งไปเนี่ย หรือว่ามันแค่เปลี่ยนฝั่ง What? โว้ย วิ่งสิครับ วิ่งสิครับรออะไร โอ้มีขวดยาด้วยโอ้โหแล้วคือหนีน้ำว่ายากแล้วนะ ต้องมาหนีขวดยาอีก โอเค ต้องดูดีๆนะโอ้ย ไปเลย โอ้ย เอ้ย เลยตรงนี้มันทุบยังไงครับเนี่ยเอาได้เฉย โอเค พูดบทจะได้ก็ได้ เย้ย อ้าวโอเคคัดซีแล้วรอด แล้วเรา เฮ้ย มีกระจกด้วยมีกระจกด้วย อุ้ย เห็นไหมเนี่ย ไม่นะ อุ้ยอุ้ยโดนบีบโดนบีบโดนบีบ โดนบีบ กระจกช่วยเราด้วย อุ้ย อุ้ยตกใจหน้าตัวเอง ไม่นะ นี่หน้าหล่อๆของเราเลยเนี่ย อุ้ยน้องตุยไหมนะ เฮ้ยอย่าตุยนะ โอ้ไม่นะ โอ้นี่เราทำอะไรลงไปหนีดีกว่า ไปแล้ว คืออะไรเห็นกระจกแล้วตกใจหน้าตัวเองแล้วก็หนีไปเลย ดีอะทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ยเรา น้องตุยเปล่า โอเค เอ้าเดี๋ยวนะ นี่มันดอกไม้ใน part แรกนี่ ที่สองแม่ลูกคนนั้นให้มา ใช่ไหม เหมือนจะใช่เหมือนจะใช่ ใช่จริงด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ไหนล่ะ โอ้โหใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะครับผมใกล้จะถึงบทสรุปแล้วนะงั้นเดี๋ยวผมขอจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันเพื่อนๆโอ้โหปวดหัวมากเลย part นี้อาจจะแบบว่าสั้นๆหน่อยนะเพราะว่าเสียงผมก็แบบเริ่มอีกแล้ว <laughs> โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลิ้นพันด้วย คลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู